สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับถูกกันอีกแล้วนะเข้ากันอีกแล้วนะครับเข้าบนเข้าล่างเลยนะครับสำหรับในสูตรนะแล้วก็ในสรุปเนี่ยก็ ชุดเน้นสำหรับ FC ตัวยงนะฟัน2ตัวเดียวนะฮะก็เจาะ25เข้ากันอีกแล้วนะครับเนาะแต่เสียดายนะ ในชุดเต็มๆนี่ผมไปตัดออกไม่ได้ตัดออกหรอกไม่ได้จับให้นะครับเนาะเนี่ยมันคิดแล้วคิดอีกตัดออกก็มีนะครับเนาะอ่ะนั่นเลยนะแต่สำหรับ FC ตัวยงนี่มี25นะแต่ในชุดเต็มไม่มี25 เนาะงงกับตัวเองเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะโอเคนะฮะก็ถ้าอยากเข้ามาเป็น FC ตัวยงเข้ามาในด้อมนะด้อมบ้านเขียวนะข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยแล้วกันนะครับเนาะพิเศษเลยสำหรับในคลิปนี้เนาะส่วนในสูตรอ่ะมาตามในสูตรนี่แหละนะครับสูตรหวยแล้วมันก็เข้าบ้างนะฮะหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับสลับในที่ในสูตรแล้วก็หวังว่าจะเข้าอีกเลยกันมาดูใน3สูตรนะครับเนาะผลงวดที่แล้ว92 52นะก็มาในสูตร21ด้วยเนาะนี่นะฮะแล้วก็สูตร22นี่เข้ามา3งวดติดๆเลยนะครับนี่แหละนะ ช่วงหลุดก็หลุดยาวๆเหมือนกันนะ <laughs> ช่วงเข้าก็เข้าติดๆนะแต่ส่วนมากจะหลุดเยอะแล้วก็สูตร A บวกในงวดที่แล้วเข้า26นะแต่ล่าสุดไม่เข้านะถึงจะไม่เข้ามันก็ยังมาในเลขเด่นอยู่เนาะเนี่ย หลักหน่วยมักมาเลขเด่นนะงวดก่อนไป6อันนี้มา5มาดูในทั้ง3สูตรนี้แล้วกันนะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้ถูกหวยลาวกันอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสูตร22 9 0 9 2 5 2นะอย่างนี้นะไม่ออกเปิ้ล22นะเลขวันพระ9 0 9 2 5 2นะครับก็ สูตร21นะก็เข้าไปในที่ใน29เนาะ นี่เข้าไปในล่างเนาะเว้นมา2งวดนะเนี่ยเพิ่งจะมาเข้า นะครับแล้วก็ในสูตร22สูตร22เข้าไปในที่ใน2552เนาะ นะก่อนหน้านี้เข้าล่างนะ2งวดแล้วก็มาเข้าบน เนี่ยหลุดยาวๆก็มีนะครับไม่เข้าก็มี <laughs> แต่ที่แน่ๆหลักหน่วยเนี่ยก็เข้าบ่อยนะถึงหลักตัวเจาะจะไม่เข้าหลักหน่วยก็เข้าดีนะครับ สำหรับในสูตร22นะ มาดูในสูตร21กันก่อนเลยนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมานะครับทั้ง6ตัวกันเลยนะครับก็จะเป็นในที่ใน9 9 0 9 2 5 2 9 0 9 2 5 2นะฮะ ก็จะมาหาในที่หลัก10นะครับหลัก10ก็จะนำในหลักหมื่นเนาะคูณด้วยเลขคงที่9นะครับแล้วก็หลัก10คูณ2หลักหน่วยก็จะคูณด้วย2นะครับ0คูณอะไรเป็น0 5 2เป็น10 2 2เป็น4เนาะ จับบวกกันก็จะเป็นในที่ใน4นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น5ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในหลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่9ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ9 9 81ก็1ตัวนี้นะครับเอามาไปเพิ่มไป1แต้มเป็น2ลดมา2แต้มเป็น0แล้วก็9นะครับแค่นี้ก็จะได้ในสูตร2 1กันแล้วนะครับในหลัก10 4กับ5หลักหน่วยเป็น9 0 1 2 4 5 9 0 1 2นะฮะถ้าตัวเจาะไม่มาก็เน้น9012แล้วกันนะครับเนาะมี2 1นะมีสูตร2 1แล้วก็ต้องมีสูตร2 2นะครับควบคู่กันไปนะทั้ง2สูตรนี้นะครับสูตรไหนไม่เข้าก็ไม่ใช้นะสูตร3ตัววันนี้มีสูตร3ตัวเพิ่มมาใหม่ นะครับมีสมาชิกขอมาเนาะขอมาก็ จัดให้แล้วกันนะครับมาดูในสูตร2 2นะครับ90 92 52นะจะเข้าเป็น4งวดติดหรือเปล่าแน่นะฮะ กลัวมันจะไม่เข้าจริงนะถ้ามันมา3งวดแล้วมันมักจะหลุดนะครับ <laughs> เนาะขอให้เข้าอีกเป็นงวดที่4แล้วกันหาในที่ในหลัก10แล้วก็จะนำหลักแสนคูณ8หลักหมื่นคูณ9เนาะแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วย3 8 9เป็น72นะฮะ0คูณเลยเป็น0 6 3 2เป็น6นะฮะก็จะเป็น2บวกกันกับ6ก็จะได้8นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นในที่ใน9ส่วนในหลักหน่วยก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่3นะหลักพันคูณ7หลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่8 93เป็น27นะครับ97เป็น63นะแล้วก็937 937 82เป็น16 7บวกกันกับ3เป็น0นะเหลือ6ในตรงนี้เหมือนเดิมนะเหมือนในงวดที่แล้วเลยหลักหน่วย นะครับหลัก10เป็น8กับ9เนาะหลักหน่วยเป็น6 5 4 3นะฮะสลับในสูตร2 2หลัก10เป็น8กับ9หลักหน่วยเป็น6 5 4 3นะครับก็ทั้ง2สูตรเลยนะถ้าเทียบชนกันนะฮะ ไม่ชนกันอีกแล้วนะในงวดที่แล้วก็ไม่ชนกัน นะ ปกติหลักหน่วยเนี่ยมันชนกันมักจะมาเนาะแต่หน่วยชน10นะหน่วยชน10หน่วยชน10หน่วยชน10เมื่อก่อน1ไม่มา1เดี๋ยวย้อนไปดูสถิติหลักหน่วยชนในหลัก10 2ตัว ก็มานะฮะนี่ก่อนหน้านี้ล่าสุด หลักหน่วยฝั่งนี้ไปชนกับหลัก10นะฮะ3กับ2มา2อันนี้4กับ5เนาะ4กับ5ก็น่าจะเน้น4เน้น5เนาะในงวดนี้นะครับเนาะ นะหวังว่า4กับ5จะมาจับ2ตัวนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ สูตร2 1เนาะก็จับ2ตัวนะครับก็จะได้ในที่ใน4 4 9 4 0 4 1 4 2นะฮะ59 50 51แล้วก็52นะครับ สูตร2 2แล้วก็จะเป็นในที่ใน8 6 8 5 8 4 8 3 9 6 9 5 9 4แล้วก็9 3นะครับสำหรับในทั้ง2สูตรเลยนะครับ2 1 2 2นะฮะเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่อาจจะนะครับไม่ชอบในชุดสรุปอ่ะมาตามในสูตรก็ได้เนาะก็ต่อไปก็จะเป็นในสูตร A บวกนะครับสูตร A บวกสูตรนี้นี่เป็นสูตร6ชุดนะ งวดก่อนเข้าในที่ใน26นะครับมาบนแล้วก็ล่าสุดนี่ก็นะครับ มาเลขเด่นอยู่เนาะถึงไม่เข้าก็ยังมาในเลขเด่นนะครับอ่ะตามต่อในสูตรนี้นะครับ90 92 52นะครับ90 92 52ก็หานะครับไปที่หลัก10หลัก10จะนำในหลักพันเนาะคูณด้วยเลขคงที่5หลักร้อยคูณ5กับ9เนาะในหลัก10คูณ3กับ5หลักหน่วยคูณ3นะครับ59เป็น45 52เป็น10 92เป็น18 35เป็น15 55เป็น25นะฮะ32เป็น6จับบวกกันทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นที่ใน5บวก5เป็น10 5บวกกันกับ8เป็น13 3บวกกันกับ6ได้9เนาะ สูตรบอกเพิ่มแต้ม ส่วนในหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยก็จะนำในที่หลักพันคูณ5 100นะครับแล้วก็หลัก10หลักหน่วยคูณ2 95เป็น45 92เป็น18นะครับ25เป็น15 5เป็น25 22เป็น4 5บวก5เป็น10 8บวกกันกับ4เป็น12ก็สูตรบอกเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม9 0 1 2 3นะครับสำหรับในสูตรนี้จับ คู่ก็จะได้ในที่ใน9 1 9 2 9 3 0 1 0 2แล้วก็0 3นะครับ สำหรับในสูตร A บวก นะ A บวกจะได้บวกหรือเปล่าในงวดนี้นะฮะหรือเลือกไม่ได้ว่าเราจะเอาเลขไหนก็รอติดตามในคลิปถัดไปนะในสรุปหวยลาวแล้วกันนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะเจาะเข้านะครับสำหรับ FC ตัวยงนะฟันวิรุฟัน2ตัวเดียวนะครับเนาะแล้วก็ เจาะ25นะครับ <laughs> เสียดายในชุดเต็มนะ ลงคลิปไปไม่มี25เลยเนาะ <laughs> แต่ในสรุปมี25เชยเลยนะงงตัวเองเหมือนกันนะบางทีคิดเลขเยอะไปมันก็งงๆเหมือนกันนะครับขอให้โชคดีกันอีกแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ